โอ้ย โอ้โห ไหลเลย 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 โอ้โอ้โอ้ ไปแล้ว ไปตามน้ำแล้ว เมื่อกี้โดนกระสูบ อุ้ย โดนอีกแล้ว โดน อุ้ย ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เราอยู่กับช่อง One Day Fishing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ออกมาตกสตรีมเหมือนเดิมนะครับผมมาเดินน้ำไหลนะ บรรยากาศสวยๆเลยครับ ก็ วันนี้เอาคันใหม่ออกมา test ด้วยนะครับ เป็นคัน majorcraft finetail นะครับผม แล้วก็รอกยังเป็นตัวเดิมนะครับผม Shimano Calcutta Conquest BFS นะครับผมปี 23 นะ แล้วก็แต่งนิดหน่อย ก็สภาพหมายสวยๆครับผม ไม่ขึ้นเลย โอ้ยกระสูบ กระสูบ กระสูบ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้โดนกระสูบ อุ้ย โดนอีกแล้ว นี่สนากสนาก นี่สนากมาอีกตัวหนึ่งนะครับ กัด ในว่า Silver Creek นะนี่ครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยน้องไปนะ ไปครับ สนาก ไม่ตามมานะสนาก โดน อุ้ย ตัวนี้ อุ้ยสนากสนาก สนากใช้ดี โอ้ สนากใช้สวย สนากใช้สวย สนากใช้สวยนะ โอ้ยโอ้โหไหลเลย ไหลเลย ไหลเลย โอ้โห เย็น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  โอ้โห โอ้โหดูคัน โอ้โห โอ้โห ไม่ขึ้นนะ ตาเอาแล้ว โอ้โห ไม่ขึ้นเลย ง้างไหมเนี่ย โอ้โห ยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้โห ปลายังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยหลุด โอ้ โอ้ ง้าง เบ็ดง้างเลย โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ไปแล้วไปตามน้ำแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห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  โอ้โห ยังไม่ยอมยังไม่ยอม โอเค ไป สูบน้อย ไม่น้อยแล้ว ไซส์นี้สวยๆ ไปแล้วตามน้ำไปแล้ว โอ้ โดนอะไรอ่ะ อุ้ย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 โอ้โห ของใหญ่ของใหญ่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ว่าแล้วน้ำแรงต้องมีตัวนะ อึ๊บ <laughs> สวยๆเลย นี่ว่า Silver Creek โอ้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  กลับมาก่อนกลับมาก่อน ครับ เอาจากเก้าไผ่มากัดเลย โอ้โหไซส์ตึงไซส์ตึง Silver Creek รอบนี้อยู่แล้วนะเปลี่ยนเป็นเบ็ด3ทางแล้ว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราปล่อยนะ ไป แข็งแรงดี โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้หลุด อุ้ยง้างเลย เม็ดง้างเลย อือหือ ง้างเลยเมื่อกี้โอ้โหไม่อยู่ เสียดาย ไปอีกหนึ่งแต้ม กัดอยู่ตรงนี้เองเนี่ย อุ้ยนั่นไงนั่นไง มาอีกแล้ว นี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้โห โอเค เราปล่อยน้องไปนะ นี่กระสูบสวยๆ ไป ไป โหย นี่กัดอยู่ตรงนี้ 2-3 รอบแล้วนะ2 ตัวแล้วนะตรงนี้ น่าจะเป็นฝูงนะ เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ มีหลายแต้มสวยๆนะครับก็มีแต้มที่หลุดไปด้วยตัวใหญ่นะ ก็เสียดายเหมือนกันผมไม่เคยโดนกระสูบตัวใหญ่นะก็มี จังหวะเมื่อกี้ก็เล่นพยายามเปิดเบรกช่วยแล้วนะก็แต่มันมี พุ่มไม้ด้านข้างนะมันก็ วิ่งเข้าจนได้นะ คือเบ็ดมันเป็นเบ็ดตัวเดียวนะไม่ใช่เบ็ด3ทางผมเปลี่ยนมา ก็ ต้องลุ้นนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่ามันเป็นเกมนะสู้กับปลาสนุกๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ